สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ ต้องบอกว่าฟอร์มของ U23 ของไทยเรานี่ช่างร้อนแรงเหลือเกินครับ นัดแรกก็ตามตีเสมอซาอุดิอาระเบียไป 2-2 และในนัดนี้ก็ยังโชว์ฟอร์มสุดยอดอย่างต่อเนื่อง เมื่อสามารถเอาชนะเจ้าภาพกาตาร์ไปได้ 1-0 จากจังหวะจุดโทษนี่แหละครับผมโจนาธานเข็มดีซัดแบบสวยๆให้ไทยขึ้นนำกาตาร์ในครึ่งแรก และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครทำประตูเพิ่มได้ จบเกมครับ ไทยเอาชนะกาตาร์ไป 1-0 จบ 2 เกมก็ทีมชาติไทย U23 ของเราคว้ามา 4 คะแนนจาก 2 นัดครับ แต่ทีมเพื่อนบ้านที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ด้วยก็คือเวียดนาม พวกเขาแพ้เป็นนัดที่ 2 ครับ นัดนี้โดน UAE ยิงไป 4-0 ซึ่งนัดแรกต้องบอกกันนะครับว่าเวียดนามเขาโดนซัดจากอิรักมาแล้ว 3-0 ต้องบอกว่าแฟนเวียดนามเขาไม่ค่อยสบอารมณ์กับเหตุการณ์นี้เท่าไหร่นะครับ มีเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเมื่อเห็นไทยชนะ แต่ว่าเวียดนามแพ้ครับ บางคนบอกว่าหลังจากนี้ทีมเวียดนามจะเอาอะไรไปสู้กับเขาได้ คงต้องจัดรายการฟุตบอลขึ้นมาเอง เพราะหลังจากนี้เจ้าภาพเขาคงไม่เชิญพวกเราไปร่วมแล้ว บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ไปดูโค้ชไทยบ้าง ยิ่งทำเขายิ่งพัฒนายิ่งเล่นได้ดีขึ้น ผู้เล่นก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้น แต่กับเวียดนามก็ดีขึ้นเหมือนกัน จากที่โดนยิง 3 ลูกก็กลายเป็น 4 ลูกเอาเข้าไปครับแซวกันเองครับ อย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามที่เขาตกตะลึงกับฟอร์ม U23 ของทีมชาติไทย ซึ่งมันจะแตกต่างกับ U23 ของพวกเขาเอง เมื่อพร้อมแล้วไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกเขาชื่นชมไทยครับ บอกว่าผู้เล่นไทยเล่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอแสดงความยินดีด้วยจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูผู้เล่นของไทย เขาเล่นด้วยความกระตือรือร้นและกระหายที่อยากจะเล่น แต่เวียดนามของเราดูเหมือนว่าจะเล่นให้เวลาของเขาหมดลงไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาเล่นได้อย่างดีมาก มีความเข้าใจในเกมสำหรับทีมของเวียดนามของเรา ฉันไม่เห็นว่าเขาจะทำอะไร ทำไมผลงานถึงออกมาไม่ดีแบบนี้ เวียดนามใจเย็นนะครับ คงต้องให้เวลาโค้ชเขาสักพักนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใครบอกว่าผลงานของเวียดนามไม่พัฒนา นัดแรกที่เราเจอกับอิรัก เราแพ้ไป 3-0 แต่นัดนี้เราเจอกับ UAE เราแพ้ไปถึง 4-0 เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าตัวเลขมันพัฒนาขึ้น เอาที่สบายใจนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไปดูสถิติหลังเกมของไทยไหม โอกาสยิงโอกาสจะได้ประตูก็มีมากกว่ากาตาร์เยอะแยะมากมาย แถมที่สำคัญพวกเขามีโอกาสบุกเกือบทั้งเกม อันนี้ไม่ได้ถือว่าโชคดีนะ พวกเขาได้มาจากการฝึกฝนล้วนๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยผู้เล่นไทยเขาเล่นอยู่ในระเบียบวินัย มีความอดทนและร่วมกันที่จะป้องกันประตู และที่สำคัญโค้ชของเขามีการวางกลยุทธ์และมีความเข้าใจกับผู้เล่นของเขาเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันอยากให้ผู้เล่นของเราไปอยู่ที่ประเทศไทยสัก1 เดือน เพื่อดูรูปแบบการเล่นและการพัฒนาทีมของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโดยรวมๆแล้วทีมเวียดนามของเราไม่มีอะไรพิเศษเลยส่งบอลกลับไปกลับมาป้องกันก็ไม่ดีขึ้นเลย และที่สำคัญหลังจากนี้คงต้องรอเวลาให้พิสูจน์ว่าโค้ชคนนี้เป็นของจริงหรือของปลอม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันรู้สึกผิดหวังกับU23 ของเรามาก แค่เห็นการจัดตัวฉันก็รู้แล้วว่าฟุตบอลของเราต้องแพ้อย่างแน่นอนแหม่เอาอย่างนั้นเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโค้ชคนนี้เป็นโค้ชชาวฝรั่งเศสอย่างแตกต่างกับโค้ชชาวเกาหลีมาก หลังจากนี้ฉันหวังว่าจะได้เห็นโค้ชปาร์คอยู่ในสมาคมของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมไทยพวกเขาพยายามเล่นให้ดีที่สุดและก็สุดความสามารถรวมทั้งจิตวิญญาณของพวกเขาด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้คงเหมือนจากเราตื่นจากฝันแล้วสำหรับU23 และฉันอยากให้ทุกคนยอมรับความผิดหวังที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการป้องกันของเวียดนามนั้นอ่อนแอเกินไป การป้องกันก็ไม่มีประสิทธิภาพใดๆเลย เตะแบบนี้ครั้งต่อไปใครเขาจะเชิญเรามาเล่นด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่ากดดันเด็กๆเลย พวกเขาเนี่ยพยายามอย่างมากที่สุดแล้ว และสำหรับโค้ชคนนี้เขาเองก็เพิ่งมาด้วย เขาเป็นโค้ชชาวตะวันตก คงต้องให้เวลาเรียนรู้วัฒนธรรมฟุตบอลของเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่รู้หลังจากนี้ทีมชาติเวียดนามของพวกเราจะเป็นไปในทิศทางไหน ฉันดูฟุตบอลU23 ได้แล้ว ฉันรู้สึกว่าเศร้า อย่าเพิ่งร้องไห้ไปนะครับเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนแรกฉันคิดว่าเวียดนามจะแพ้แค่2-0กับนัดที่2ทำไปทำมาแพ้ถึง4ประตูมันน่าเซ็งและก็น่าขายหน้ามาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้เราคงต้องไปเปิดรายการชิงแชมป์U23 กันเองแล้ว ไปเชิญเวียดนามกัมพูชาและก็เมียนมาเข้ามาแข่งขันด้วยสำหรับไทยไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะมาเข้าร่วมด้วยหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเองไม่อยากจะวิจารณ์นะแต่วิธีการมันดูน่าเบื่อมากๆฟุตบอลประเทศของเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าตอนนี้ไปทางไหนความฝันที่ฉันจะหวังว่าฟุตบอลของเวียดนามไปฟุตบอลโลกมันคงจะไม่เป็นความจริงแล้วเมื่อเทียบกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รู้สึกว่าทีมของเราเนี่ยแย่กว่าพวกเขาเยอะทำไมไม่จ้างโค้ชที่มีความสามารถและก็หนุ่มกว่านี้มาคุมทีมเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าระยะเวลาไม่นานไทยสามารถพัฒนาผู้เล่นได้ขนาดนี้ทำไมเวียดนามถึงทำได้ไม่เหมือนไทยในหลายๆด้านคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้เราควรพัฒนา U20 ของเวียดนามให้ขึ้นมาเยอะๆเพื่อทดแทน U23 ที่ไม่ค่อยได้เรื่องของพวกเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเด็กใหม่โค้ชของเราชาวฝรั่งเศสเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าผู้เล่นคนไหนมีความถนัดและชื่นชอบอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้คนดูในเวียดนามคงจะลดลงจะกลับไปเหมือนจุดเดิมที่ยังไม่มีปาร์คมา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายิ่งนับวันเมื่อเห็นฟุตบอลของเวียดนามในทุกๆวันนี้ฉันรู้สึกคิดถึงโค้ชปาร์คโดยทันที เรียบร้อยแล้วครับผมคอมเมนต์จากชาวเวียดนามภายหลังจากที่ไทยของเราโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมเอาชนะกาตาร์ไป1-0 แต่สำหรับเวียดนามเขาแพ้เป็นนัดที่2ครับนัดนี้แพ้กับ UAE ไป4-0 เรียกว่าแฟนเวียดนามเขามีอารมณ์กันเลยทีเดียวครับผมแต่อย่างไรครับรายการนี้ยังไม่จบครับยังมีการแข่งขันอยู่อีกครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าไทยของเราที่มี4คะแนนเนี่ยจะไปเจอทีมไหนในรายการนี้แอดอยากให้เจอทีมเก่งๆไปเลยครับจะได้รู้ว่านักกีฬาของเราเนี่ยแจ๋วขนาดไหนสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอเสียงเชียร์ขอแรงใจให้กับทัพช้างศึกU23ของเรานะครับผมทัพช้างศึกU23 สู้ๆวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไทยแลนด์สู้ๆ